ในพื้นที่ของอำเภอรามันจังหวัดยะลานะคะได้เกิดเหตุลอบวางระเบิดตำรวจขณะที่ขับรถยนต์แล่นผ่านค่ะ เมื่อเวลาประมาณ 9:38 น.ของวันนี้ค่ะศูนย์วิทยุสถานีตำรวจภูธรท่าธงอำเภอรามันจังหวัดยะลาได้รับแจ้งนะคะว่ามีคนร้ายก่อเหตุลอบวางระเบิดรถยนต์ของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่บริเวณริมถนนเส้นทางในสายวังพญาท่าธงหมู่ที่ 3 บ้านตาลาแลแนอยู่ที่ตำบลวังพญาอำเภอรามันจังหวัดยะลาเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ปลอดภัยค่ะส่วนรถยนต์นั้นได้รับความเสียหายโดยจุดเกิดเหตุค่ะอยู่บริเวณจอมปลวกนะคะติดกับเสาไฟฟ้าริมถนนค่ะจากแรงระเบิดก็ทำให้กระแสไฟฟ้าในบริเวณนั้นนะคะดับทั้งหมดใกล้กันค่ะพบรถยนต์กระบะหุ้มเกราะ 4 ประตูยี่ห้อโตโยต้ารุ่นรีโวสีบรอนซ์เงินนะคะก็เป็นรถยนต์ของทางราชการจอดอยู่ริมถนนค่ะพบว่าด้านซ้ายของตัวรถถูกสะเก็ดระเบิดจนเป็นรูพรุนหลายจุดยางแตกไม่สามารถที่จะใช้งานได้ค่ะ
ภายหลังจากเกิดเหตุนะครับเจ้าหน้าที่ทหารจากหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 41 ก็ได้เข้าควบคุมและก็ปิดกั้นเส้นทางดังกล่าวเพื่อไม่ให้ผู้เกี่ยวข้องผ่านเส้นทางนะครับยกเว้นประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงนะครับก็ให้ใช้ความระมัดระวังครับในเบื้องต้นเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ทหารพรานที่ 41 ก็ได้มีการใช้โดรนนะครับบินสำรวจความเสียหายในจุดเกิดเหตุแล้วก็ตรวจสอบโดยรอบที่เกิดเหตุนะครับเพื่อที่จะประเมินแล้วก็รายงานสถานการณ์ก่อนที่จะประสานเจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดเข้าทำการตรวจสอบพื้นที่อีกครั้งจากการตรวจสอบนะครับหรือว่าการสอบถามเนี่ยก็บอกนะครับว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยก็เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับสถานีตำรวจภูธรท่าธงได้พร้อมกับกำลังเจ้าหน้าที่นะครับขับรถยนต์นะครับคันดังกล่าวนะครับพร้อมด้วยกำลังพลนะครับจำนวน 6 นายรถ 3 คันนะครับก็เป็นรถของราชการนะครับทำการลาดตระเวนรักษาความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่รับผิดชอบและระหว่างนั้นนะครับก็ได้มีคนร้ายครับไม่ทราบกลุ่มทราบจำนวนนะครับจุดชนวนระเบิดขึ้น1ลูกซึ่งได้มีการลอบวางไว้ก่อนหน้านั้นแล้วทำให้แรงระเบิดนะครับเกิดขึ้นอย่างรุนแรงเป็นเหตุให้รถยนต์ของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจคันที่3นะครับซึ่งวิ่งมาเป็นคันสุดท้ายได้รับความเสียหายโชคดีนะครับว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกนายเนี่ยปลอดภัยครับ
ส่วนสาเหตุในเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้มีการคาดการไว้ค่ะว่าเป็นการก่อเหตุของกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบในพื้นที่เพื่อต้องการที่จะแสดงศักยภาพในการก่อเหตุความไม่สงบและจากข้อมูลก็พบว่าตรงบริเวณดังกล่าวที่เป็นจุดเกิดเหตุอยู่ริมถนนตรงนี้เส้นทางนะคะก็คือระหว่างบ้านเกาะตำบลท่าธงอำเภอรามันกับบ้านวังพญาตำบลวังพญาอำเภอรามันจังหวัดยะลาตรงบริเวณนี้เคยเกิดเหตุลอบวางระเบิดอดีตผู้ใหญ่บ้านจนเสียชีวิตแล้วเมื่อหลายปีก่อนด้วยค่ะ